สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องการส่องสว่างภายในอาคารนะคะ การส่องสว่างภายในอาคารก็เป็นการกำหนดแสงสว่างหนึ่งเลยก็เพื่อให้เรามองเห็น2ก็คือใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ การส่องสว่างตัวนี้ก็สามารถที่จะ ตกแต่งให้มีบรรยากาศ ที่สวยงามได้นะคะ แล้วก็เวลาเราจะติดตั้งปลั๊กหรือสวิตช์ในห้องนะคะ แล้วก็ควรที่จะพิจารณาหลักๆอยู่3ประการก็คือ 1 ค่ะ ความสว่างต้องไม่น้อยเกินไปจนต้องเพ่งมองมากกว่าปกตินะคะ เพราะอาจจะทำให้เราเสียสายตาได้ 2 ความต้องการใช้ไฟฟ้าหมายถึงสะดวกและเพียงพอต่อการใช้งาน 3 ความสวยงามหมายถึงการให้แสงสว่างอย่างเหมาะสมและสวยงามค่ะ ต่อมานะคะ หลักการให้แสงสว่าง ตัวนี้เราจะแบ่งออกมาเป็น2ระบบนะคะ ก็คือระบบการให้แสงสว่างหลักนะคะ หมายถึง การออกแบบระบบแสงสว่างให้มีความสว่างเพียงพอตามมาตรฐาน มาตรฐานของเราก็คือ IES นะคะ เพื่อการใช้งานในแต่ละพื้นที่นั้นๆนะคะ 2 ค่ะ ระบบการให้แสงสว่างรอง หมายถึงการออกแบบระบบแสงสว่างให้เกิดความสวยงามหรือเน้น เพื่อให้เกิดความสนใจและสบายตาค่ะ อาจารย์ก็จะยกตัวอย่าง เรื่องของแสงสว่างรองให้นะคะ สมมติว่าเรามีห้องนอนใช่ไหมคะ แล้วก็ ติดตั้งความสว่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าแสงสว่างหลัก แต่ถ้านักเรียนต้องการให้มันสว่างมากขึ้นเฉพาะจุดนะคะ ก็ เราอาจจะมีพวกโคมไฟตั้งโต๊ะนะคะ เวลาอ่านหนังสือหรืออะไร ว่าเราต้อง การเขียนแบบหรืองานฝีมืออย่างนี้นะคะ เราก็สามารถใช้โคมไฟตั้งโต๊ะหรือ โคมไฟที่ส่องเฉพาะจุดมานะคะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าระบบการให้แสงสว่างรองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการให้แสงสว่างภายในอาคารนะคะ โคมไฟที่ใช้ในอาคารมีทิศทางในการเปล่งแสงนะคะ เราก็สามารถแยกได้ เป็น3แบบนะคะ ก็คือ 1 แบบส่องตรงหรือว่า direct lighting นะคะ หมายถึงส่องไปยังห้องหรือบริเวณที่ต้องการเลยนะคะ ก็ เช่น ไฟตาแมว ไฟส่องเป็นจุด รวมไปถึงไฟส่องรอบตัวค่ะ ต่อมานะคะ แบบที่2 แบบส่องโดยอ้อมนะคะ หรือว่า indirect lighting นะคะ ก็ มีโคมบังคับแสงให้สะท้อนนะคะ ก็ใช้วิธี บังคับแสงส่องขึ้นเพดานใช่ไหมคะ แล้วก็จะสะท้อนความสว่างลงมา จะทำให้แสงและบรรยากาศ ที่ได้เนี่ยมันก็จะนุ่มนวลนะคะ ต่อไป 3 ค่ะ แบบส่องตรงและอ้อมนะคะ direct to indirect lighting นะคะ ก็คือแสงส่องไปทั้ง2ทิศเลยค่ะ ก็คือส่องขึ้นข้างบน แล้วก็ ส่องลงข้างล่างในเวลาเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ความต้องการใช้ไฟฟ้าแสงสว่างจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพของกิจกรรมนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ 1. แสงสว่างปกตินะคะ หรือว่า general lighting นะคะ เราก็จะใช้กับห้องที่ทั่วไปเลย ถ้าคิดจากพื้นที่ห้อง 9-12 ตารางเมตร ก็จะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด 20 วัตต์ 1 หลอด แต่ถ้าเป็นหลอด incandescent ก็จะใช้มากหน่อยนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ 40 วัตต์ หรือว่า 60 วัตต์ค่ะ แต่ถ้าเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องใช้หลอดที่มันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อไปแบบที่ 2 ค่ะ ก็คือ แสงสว่างพิเศษนะคะ หรือว่า specific lighting นะคะ ก็คือหากมีบริเวณที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษก็ต้องใช้แสงสว่างที่เพิ่มขึ้นตรงนั้นนะคะ ก็เช่นเดียวกับห้องที่ต้องใช้ไฟมาก อย่างห้องทำงาน ห้องทำงานฝีมือนะคะ ก็เพื่อทำให้ห้องมันสว่างมากขึ้น ในการทำงานนั้นก็จะใช้โคมไฟหรือว่าไฟส่องจากเพดานลงมายังโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ แสงสว่างภายในบ้านนะคะ เรามาเริ่มที่ห้องแรกเลยก็คือห้องนอนนะคะ การจัดแสงสว่างในห้องนอนนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อ 1. ทำให้บรรยากาศมันนุ่มนวลและก็สงบนะคะ 2 ก็คือทำให้รู้สึกผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ตัวนี้เวลาออกแบบนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้หลอดทั่วไปหรือว่าหลอดซ่อนหรือผนังได้นะคะ รวมทั้งพวกหลอดไฟห้อยลงมาเล็กๆ หรือว่าเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะนะคะ พวกนี้ควรที่จะใช้สีนวลๆนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าสบายกว่าพวกห้องที่ใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าต้องการให้ดูให้ห้องนะคะ ดูสว่างไสวอย่างนุ่มนวล ก็อาจจะใช้วิธีติดโคมไฟเฉพาะจุดนะคะ สะท้อนจากผนังออกมาก็ได้ เลือกที่มีแสงสว่างเพียงพอสำหรับทำกิจกรรมภายในค่ะ ห้องที่2นะคะ ห้องอาหารค่ะ นอกจากการใช้หลอดไฟปกติในห้องอาหารแล้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกใช้ไฟห้อยขนาดเล็กเหนือโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ แต่ควรเลือกชนิดที่มีขนาดเล็กกว่าด้านกว้างของโต๊ะประมาณ 6 ถึง 12 นิ้วนั่นเองค่ะ และอยู่เหนือโต๊ะประมาณ 30 นิ้ว หรือว่าอาจจะติดไฟซ่อนผนังได้นะคะ เพื่อทำให้ห้องอาหารของเราเนี่ยมีขนาดที่มันกว้างขึ้นนั่นเอง ห้องที่3ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่มีกระจกสำหรับแต่งตัวหรือว่าพวกโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้หลอดไฟขนาดเล็กติดรอบๆ หรือว่าติดด้านบนกระจกก็ได้นะคะ หลอดไฟที่มีแสงที่มันอ่อนนุ่มนะคะ ช่วยป้องกันการสะท้อนแสงในกระจกภายในห้องน้ำนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะใช้ไฟซ่อนผนังหรือว่าโคมไฟหรือจะเป็นเทียนก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้พึงพอใจนะคะ ต่อมาค่ะห้องนั่งเล่นนะคะ การจัดแสงภายในห้องสามารถใช้แสงได้หลายๆลักษณะนะคะก็อาจจะใช้เป็น ไฟส่องสว่างแบบทั่วไปนะคะหรือว่าเป็นไฟซ่อนผนังเพื่อให้แสงสว่างหลักภายในห้องนะคะหรือว่า เราจะใช้แสงสว่างในการทำงานเช่น ตัวนี้นะคะ การใช้แสงสว่างในการทำงานเช่นพวก โคมไฟตั้งโต๊ะหรือว่าไฟเน้นเฉพาะจุดบรรทัดนี้นะคะอาจารย์ก็จะให้ดูถ้าเกิดว่าเป็นบรรทัดนี้เราก็จะเรียกว่ามันว่าแสงสว่างรองโอเคไหมคะแต่ถ้าที่อาจารย์บอกว่า ใช้ไฟส่องสว่างทั่วไปหรือว่าไฟซ่อนผนังเพื่อให้แสงสว่างหลักภายในห้องตัวนี้ก็คือจะสว่างไปทางห้องนะคะแต่ถ้าเราเลือก เฉพาะจุดตัวนี้เขาจะเรียกว่าแสงสว่างรองนะคะอาจารย์เน้นให้อีกทีหนึ่งเนาะ ต่อไปค่ะห้องครัวนะคะก็ เรา มักจะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ธรรมดานะคะเพื่อให้แสงในการทำอาหารโดยอาจจะใช้เป็นหลอดทังสเตนฮาโลเจนแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ได้ หรือว่าจะใช้โคมไฟชนิดส่องลงหรือว่าดาวไลท์ก็ได้นะคะในบริเวณที่ เป็นตู้เก็บเครื่องครัวนะคะก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศในห้องครัวให้ดูมีความ เข้มของแสงมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาค่ะตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานแสงสว่างในอาคาร IES นะคะ ตัวนี้นักเรียนก็สามารถดูได้นะคะพื้นที่ทำงานทั่วไป ความสว่างหน่วยเป็นลักตัวนี้นะคะตัวแปรของมันก็คือตัว E นะคะ แสงสว่างในพื้นที่ทำงานทั่วไปเราก็ใช้อยู่ที่300ถึง700ลักนะคะก็นักเรียนก็สามารถที่จะเปิดดูเอกสารนี้ได้นะคะใน Google Classroom นะคะอาจารย์ โพสต์ไว้ให้แล้วเนาะ ก็อย่างห้องนั่งเล่นนะคะก็อยู่ที่100ถึง500ลักนะคะหรือว่าบันได บริเวณบันไดก็100ลักอะไรอย่างนี้นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตารางนี้ในการคำนวณหาค่าได้ค่ะ ต่อมานะคะการส่องสว่างในบ้าน ที่อยู่อาศัยนะคะอพาร์ตเมนต์และโรงแรมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ต่างๆที่มันละเอียดมากขึ้นนะคะก็อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ บ้านและโรงแรมควรใช้หลอด ที่ให้แสงโทนอบอุ่นนะคะก็ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นไฟที่มันไม่สว่างมากใช่ไหมคะก็ ไม่ขาวมากนะคะส่วนใหญ่พวกที่ใช้แสงสว่างมากๆเลยก็อาจจะเป็นในชีวิตประจำวันที่เราเห็นก็อาจจะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือ การใช้โคมไฟระย้านะคะควรมีโคมไฟชนิดอื่นช่วย แสงหลักด้วยแสงหลักก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะก็คือเป็นตัวให้แสง แสงหลักๆในห้องห้องนั้นนะคะก็คือเป็นตัวเมนนะคะ ตัวนี้เวลาเราใช้โคมไฟระย้าใช่ไหมคะเราก็ต้องมีโคมไฟอื่นด้วยเพื่ออะไรคะ เพื่อลดเงาที่เกิดจาก โคมไฟระย้านั่นเอง ก็เกณฑ์ก็มีอีกหน้าหนึ่งก็คือ อาจารย์ยกตัวอย่างให้ ช่องเปิดไฟหลืบควร มีขนาดอย่างน้อย1ต่อ10ของขนาดเบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ การให้แสงสว่างจากหลืบเพื่อส่องสว่างพื้นที่ควรมีเพดานสีขาวหรือสีอ่อนมิเช่นนั้นแล้ว แสงไฟ จากหลืบจะเป็นสีทึบซึ่งเป็นเพียงไฟประดับตกแต่งเท่านั้น ค่ะต่อมานะคะก็คือการส่องสว่างในสำนักงานนะคะ ตัวนี้สำนักงานทั่วไปมักจะใช้โคมไฟที่มีแผ่นสะท้อนแสงอลูมิเนียมนะคะ หรือว่าบริเวณที่สำคัญ คือที่ที่ไม่ต้องการแสงบาดตาก็ควรที่จะใช้โคมไฟที่มีตัวกรองแสงขาวขุ่นนะคะ ต่อมาถ้าเรา เกิดว่าจะต้องเปิดปิดไฟแสงสว่างของหลอดพวกประเภทพวก discharge นะคะพร้อมกันหลายๆหลอดด้วย circuit breaker นะคะ แล้วก็ ออกแบบไม่ควรที่จะใช้กระแส รวมนะคะมากกว่า 50% ของกระแสเต็มพิกัดนั่นเอง ต่อมานะคะ หลอดฟลูออเรสเซนต์ไม่เหมาะสำหรับเพดานที่มันสูงจากพื้นขึ้นไป 7 เมตรขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เพดานสูงก็ควรที่จะใช้โคมไฟ high bay นะคะ ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็ อาจจะพบเจอในพวกโรงงานนะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือพื้นที่งานต้องการความสว่างสูงมาก ก็คือต้องการถึง 1,000 ถึง 200 ลักซ์นะคะ ก็ควรที่จะใช้แสงสว่าง เฉพาะจุดดีกว่า ก็เช่นพวกโคมไฟตั้งโต๊ะหรือว่า โคมไฟใต้ตู้นะคะ แทนที่จะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ